Feel the music, gonna take this.
โอเคโยให้สบายดีเสียบทุกท่านอยู่กับจอห์นนี่วัด JackieMan Channel อีกเช่นเคยเนาะส่งเย่ครับเนี่ยวันนี้เราก็จะกลับมากับการ reaction อีกเช่นเคยเนาะก็คือมา reaction ตามชื่อคลิปนี้เลยของอ่าเพลงของ MAIYARAP เนาะ Official เอ็ม วี กับบทเพลงที่มีชื่อว่าเธออะน้ำตาลาเธอเนาะเช็ดชื่อแบบลูกทุ่งจัด แล้วก็มีอันเด็กเบิ่งตัวอย่างเนาะหลังจากเมื่อวานที่ว่าสิปล่อยมื้อนี้เดี๋ยวนี้กำลังสดอยู่เนาะแต่ว่าเมื่อกี้ว่าสิเบิ่งสดๆแต่บ่ทันละแล้วก็แต่งโดยอ่าแต่งโดย MAIYARAP ทั้งหมดเลยเนาะทั้งฮ้องทั้งแต่งเองผ่านมาห้านาทีละแล้วก็มีพระเอกเป็นอ่าไผก็เซียนหรั่งนำเนาะกับเข้ากับอันสถานการณ์ของตอนนี้ของเซียนหรั่งเลยโสดแม่นบ่โอเคเราจะไปเบิ่งกันเลยดีกว่ามาบ่แต่งชักช้าเสียนาฬิกา Three two one let's go มีคนขับรถมาเอาเซียนหรั่ง จบไปแล้วนะจ๊ะ แต่แต่ไม่มียังมีเพลงหนึ่งได้ ก็คือเป็นเพลงของ MAIYARAP นี่แหละ ที่ลงในช่องตัวเองว่าเดี๋ยวนี้ออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวละ ก็เลยลงอยู่ในช่องของ MAIYARAP ปกติลงอยู่ในอ่ายับแมนเดี๋ยวนี้เป็นศิลปินเดี่ยวละ เห็นในคอนเสิร์ตของ เค เค แล้วก็เว้าอยู่ว่า เค เค ซื้อไมค์ให้ตัวแสนหนึ่งละมั้ง โอเคมามาลุยอันนั้นดีต่อดีกว่า เพลงไข่เจียวมา ก็เคยได้ฟังไปนานแล้วล่ะ เดี๋ยวมาลุยกันดีกว่าฮะก็ผ่านมาสี่อาทิตย์เนาะ ไซเฟอร์ก็มีนะลุยเพลงไข่เจียวดีกว่า ไข่เจียวมายาลา Official เอ็ม วี แต่งเองร้องเองเหมือนเดิม Pop by Nino on the beat โอเคนะเราลุยกันดีกว่า Three, two, one, let's go. เบิร์นเนาะเพลงสองนาทีครึ่งไม่ยังรอดโสอะไรวะโภชนา ห้ามสูบบุหรี่อย่าอย่าซุปเปอร์ขาไก่ป้ายยังก่อนนะป้ายยังก่อนลืมหมดแล้วโว้เดือดจัดคาซาเซโมมันเขี้ยวว่ะเขาเรียกว่าหัวร้อนหัวร้อนไฟเต็มหัวแล้วเชดอีสานป่ะแค่นี้แล้วกันมาอีกฮุกหนึ่งมันเที่ยวโต๊ะจีนกระจกมันหล่น โอเคก็จบลงไปแล้วเนาะทุกคนกับเพลงที่มีชื่อว่าไข่เจียวของ MAIYARAP Official เอ็ม วี เนาะตอนนี้ก็ผ่านมา อะไรก็ อาทิตย์หนึ่งปะ เฮ้ยสี่อาทิตย์เนาะเดี๋ยวนี้อยู่ประมาณหกแสนวิว ก็เฟี้ยวอะครับ โอเคทุกคนมีแต่ซ้ำนี่แหละมันนี้จัดไปสองเพลงอีกเหมือนเดิมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ เท่าไหร่สองเดือนละ เก็บจากคลิปล่าสุดเนาะโอเคถ้า ฟังถ้าเบิ่งคลิปต่อๆไปได้เลย จะพยายามลง เรื่อยๆ SEEYOU